คุณคิดว่าตัวเองฟังได้ดีระดับไหนครับ ถ้าให้คะแนนตัวเองเต็มสิบเนี่ย คุณให้ตัวเองกี่คะแนน คุณอยากฟังให้เก่งขึ้นเนี่ยต้องเข้าใจความหมายของคำว่าการฟังที่แท้จริงซะก่อนว่ามันคืออะไร การฟังที่แท้จริงคือเราสามารถฟังสิ่งที่เราไม่อยากฟังได้ เพราะว่าคนเราครับมักเลือกที่จะฟัง ฟังเฉพาะสิ่งที่เราสนใจหรืออยากรู้ ส่วนอะไรที่เราไม่สนใจเนี่ยเราก็ไม่ฟัง เราอ่ะไม่ชอบคนพูดเราก็ไม่ตั้งใจฟัง มากไปกว่านั้น เราหยุดฟังทันทีเลย เมื่อเรารู้ว่าอีกคนพูดไม่ถูกใจไม่ตรงใจเรา เป็นเรื่องที่เราไม่ชอบหรือว่าไม่เห็นด้วย ดังนั้นหากเราอยากฟังให้เก่งขึ้น เราต้องมีสติในการฟังคนตรงหน้าอยู่เสมอ แล้วจับตัวเองให้ได้ครับ ตอนที่ตัวเองเนี่ยหลุดการฟังไปแล้ว ตัดสินเขาไปแล้ว หรือว่าไม่ได้ตั้งใจฟังแล้ว พอรู้ตัวเนี้ยก็กลับมาตั้งใจฟังใหม่ ดังนั้นเราต้องฝึกที่จะอดทนฟัง แล้วก็เปิดใจฟัง แม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดก็ตาม นั่นแหละครับจะทำให้เราฟังได้เก่งขึ้น จบคลิปนี้ผมอยากให้การบ้านครับ ลองไปฝึกฟังใครก็ได้ในชีวิตดู แบบตั้งใจไม่ตัดสิน ไม่ตอบโต้ ดูสักห้านาที ในห้านาทีนั้น หากเรารู้สึกว่าเราต้องอดทน หงุดหงิดหรืออึดอัด นั่นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับ เพราะเรากำลังทำสิ่งที่ไม่คุ้นชิน ก็ให้เราฝึกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ทุกๆวัน วันละห้านาที ผ่านไปไม่นานนะครับ เราจะพบว่าตัวเองอะฟังได้มากขึ้น นานขึ้น แล้วก็เก่งขึ้น แล้วเราก็ไม่ต้องอดทนอีกต่อไป เราจะเข้าใจคนรอบตัวได้มากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เถียงและทะเลาะกับคนอื่นน้อยลง ลองไปฝึกดูนะครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ